ทุกคนค่ะ ทุกคนอยากได้กล่องมหาศาลไหมคะ หรือว่าอยากครับกล่องเสียเวลาวันนี้จะมาสอนวิธีทำปั๊มกล่องให้ได้มหาศาลนะคะ อย่าลืมกดติดตามกริฟฟินจะบินไปหาคุณนะสำหรับวิธีทำนะคะ ให้เราทำการเพิ่มเวลมิตรภาพให้กับเจ้ายักษ์ให้ถึงเวล2นะคะสำหรับวิธีเพิ่มเวลมิตรภาพ เราต้องทำการทำอาหารให้กับเจ้ายักษ์นะคะ แต่ว่าเราจะทำอาหารให้กับเจ้ายักษ์ยังไงอะทั้งๆที่อีเวนต์ทำอาหารจบลงแล้ว วิธีรับหม้อทำอาหารนะคะ ให้ไปที่สมุดไกด์สวน กดที่คำเพนให้ทำอันแรกทำให้ครบภารกิจ เราก็จะได้หม้อทำอาหารมานะคะ จากนั้นก็เริ่มทำกันเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จเราจะได้อาหารมาเสิร์ฟให้กับเจ้ายักษ์แล้วนะคะ เราก็ไปเสิร์ฟให้กับเจ้ายักษ์ สังเกตว่าหลอดมิตรภาพเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว เราต้องทำให้หลอดขึ้นเวล2นะคะ และใครมีวิธีไหนทิ้งคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ